เจริญธรรมสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมสหาย Panitarn Wasinpoksub หรือสหายเตอร์นะครับวันนี้สหายเตอร์ก็ซ้อมเดินทางไกล จากตลาดหนึ่งร้อยสิบเก้าปีเจ็ดเสมียน ไปยังแถวแถวตำบลท่าลาบ หรือตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วสหายเตอร์ก็ เดินกลับมาที่ ตลาดหนึ่งร้อยสิบเก้าปีเจ็ดเสมียนอีกครั้งนะครับ สหายเตอร์ซ้อมเดินทางไกลก่อนขึ้นภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ เอ่อสหายเตอร์ก็อยากจะกินลูกชิ้นสัก สองสามไม้ นะครับ ตอนนี้พ่อค้าเพิ่งจะเปิดร้านก็ต้องรอนะครับ เอาลูกชิ้นหมูสองไม้ครับ
ว่ามันมันมันโดนถล่ม
สหายเตอร์ก็ได้มาแล้วนะครับลูกชิ้นหมู
นะ แต่มันก็ยังมีทหารเฝ้าอยู่สามคนในค่ายนะ จ่าชินก็เข้าไปติดต่อแต่ไปสองคนกับพานคำนี่แหละไปทีนี้ พอไปถึงค่ายทหารใช่ไหม เสร็จปุ๊บไอ้นายเอกไอ้มีทหารเฝ้าอยู่สามคนบอกว่ามันทำอะไรอ่ะ
อืมอร่อยดีใช้ได้ แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ก็จะมาขอติดต่อซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้โอ้ยผมตัดสินใจไม่ได้หรอกพอ
ร้านไส้กรอกกับลูกชิ้น
นายผม ทหารให้เพื่อนทีนี้มันสั่งที่ป้านั่นแหละเพื่อนคนไปตาม
อยู่ตรงหน้าเอ่อไชโป้ ตราชฎาตำบลเจ็ดเสมียน
มาพักมาได้
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
มาถึงก็มาคุยว่าเขาเขาก็คุยดีๆแหละไม่ทำอะไรครับ
แห่งนี้นะครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
พอเขาก็จะมาขอซื้อ